พี่ฝนครั้งที่แล้วที่พี่เอกสร้างบ้านฮอบบิทไว้บนภูเขาอ่ะยังจำได้อยู่หรือเปล่า
จำได้แน่นอน
อืมพี่เอกคิดว่า อยากจะหาฮอบบิทเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นน่ะ
แต่ว่าฮอบบิทเขาอยู่ในในหนังสือนิยายไม่ใช่เหรอ
ก็จริงอะนะแต่พี่เอกกลับมานั่งนึกดูแล้วเราสามารถที่จะสร้างฮอบบิทได้เองในซากุระนี่นา
จริงเหรอ พี่ฝนก็อยากจะเป็น อยากจะเป็นเหมือนกันนะพี่ฝนอยากอยู่ในเทพนิยายนะ
ก่อนอื่นเลยจะต้องไปที่นี่ก่อนพี่ฝน
ที่ไหนเหรอ
ไปหาท่านรอง
รองอาจารย์ใหญ่นะเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกจะไปขอยืมของวิเศษเขาเล็กน้อย
ของวิเศษคืออะไรนะ
ของวิเศษก็คือของวิเศษไงพี่ฝน
ของวิเศษที่เอาออกมาจากกระเป๋าอย่างนั้นเหรอ
คนละเรื่องกันแล้ว
<laughs>
คือท่านรองครับ ผมมาขอยืมอุโมงค์ที่ใช้ย่อส่วนที่เคยใช้ไปในคลิปที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะครับ
อุโมงค์กาลเวลาน่ะเหรอ
ไม่ใช่อุโมงค์กาลเวลาอุโมงค์ย่อส่วนนะครับที่เป็นสีลุ้งนะครับ
อุโมงค์ย่อส่วนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันเก็บไว้ที่ไหนอ่ะ
แต่ผมจำได้ว่าผมเป็นคนเก็บให้ท่านไงครับ
อ๋ออะไรอย่างนั้นแล้วก็เอาได้เลยแล้วนายจะทำอะไรอ่ะ
ผมจะไปทำหมู่บ้านฮอบบิทนะครับท่านรอง
หมู่บ้านฮอบบิท
ใช่ใช่ใช่นี่เดี๋ยวผมขอยืมหน่อยเนี่ยผมเก็บไว้ตรงเนี้ย
อ้าว แล้วนายมาเก็บไว้ตรงนี้แล้วคนอื่นแล้วเขาไม่เข้าไปเล่นกันอย่างนั้นเหรอ
ก็ผมยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่เข้าไปก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีอะครับ
อ๋อตอนนั้นนะฉันจำได้ว่าถ้าเราเข้าไปในอุโมงค์อันนี้เราจะตัวเล็กลงหรือไม่ก็ขยายร่างขึ้นนะนะ
ใช่ ถ้าเข้ากลับด้านเราก็ขยายร่างกลับมาเหมือนเดิมอะครับ
แล้วพี่เอกจะทำอะไรอ่ะ
เพจก็จะเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปติดตั้งบนภูเขา
ติดตั้งบนภูเขา
ติดตั้งตรงนี้เลยก่อนเข้าหมู่บ้าน
อ๋อ แล้วยังไงต่อ
พอเราเดินผ่านเข้าไปเราก็จะกลายเป็นคนตัวเล็กๆเหมือนฮอบบิทไง
อะแต่ถ้าเราเดินออกมาเราก็จะกลับคืนร่างสู่สภาพเดิมหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านผอ.ครับผมจะมาชวนไปเที่ยวบ้านฮอบบิทนะครับ บ้านฮอบบิทที่ตัวเล็กๆงั้นเหรอมีจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ได้มีจริงครับเพียงแต่ว่าผมจะมาชวนให้ทุกคนที่เนี่ย ไปเป็นฮอบบิทกันหนึ่งวันนะครับ
คือว่าพี่เอกเขาสร้างบ้านฮอบบิทไว้แล้วนะคะ
ทุกคน วันนี้พี่เอกจะมาชวนทุกคนเนี่ยไปเป็นฮอบบิทกันคนละหนึ่งวันนะ
ใช่ ตอนนี้นะที่บ้านฮอบบิทมีอุปกรณ์ข้าวของมีบ้านหลังใหม่ๆแล้วก็ของกินอย่างเยอะเลยล่ะค่ะ
น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับเราไปกันไหมครับ คุณหัวหน้าไปด้วยกันไหมครับ
ไปแน่นอนเลยค่ะ
ผมก็ไปครับ
มาเร็วเข้าทุกคนที่บ้านฮอบบิทนั้นนะก็จะมีบ้านหลังเล็กๆน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย
ฉันก็อยากลองไปเป็นฮอบบิทดูมั่งนะน่าสนใจดีนะเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องวิ่งไปนะ
พี่เอกคิดว่า เราเอารถมาขับไปไม่ง่ายกว่าเหรอเนี่ย
ไปไม่หมดทุกคนไง
มีรถคันใหญ่อยู่คันนึงนะ
คันไหนอ่ะ
รถบัสอ่ะ
รถบัสอย่างนั้นเหรอ
ใช่ แต่ว่ารถบัสอยู่ไกล เดี๋ยวชวนพี่สาวคนสวยไปด้วยดีกว่า
เดินข้ามถนนกันให้ระมัดระวังนะคะ
ผมจะมาชวนขึ้นไปเที่ยวบนภูเขาเป็นฮอบบิทกันนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ไปเป็นฮอบบิทกันหนึ่งวันนะครับ พี่สาวคนสวย เอาแล้วนะ ทุกคนมาพร้อมกันที่นี่หมดแล้ว พี่เอกเอารถบัสแล้วนะ
อ๋อนี่ไงรถบัสจริงด้วย
คราวนี้พอทุกคนขึ้นมาบนรถบัสเนี่ย เราก็จะขับตรงไปที่ภูเขาอย่างเดียวเลย
ใช่ขับไปที่ภูเขาได้อย่างสบายแหละ
เอาละเลี้ยวไปทางนี้แล้วไปที่ภูเขา
แล้วทำไมพี่เอกจะต้องขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้แบบนั้นด้วยนะ
เรื่องนี้พี่เอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเมื่อไหร่เขาจะแก้ตรงนี้ให้สักทีนะ บั๊กแล้วบั๊กอีกไป
มาเร็วเข้า
ไปทางไหนเนี่ย
เลี้ยวขวา
อ๋อ ขวานี่นี่เอง เจอแล้ว
ใช่เลี้ยวขวา
พอเราขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยพี่เอกทำอุโมงค์ไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เดินเข้าอุโมงค์ได้เลยนะครับ
เดินเข้าอุโมงค์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
ถ้าเดินเข้าอุโมงค์เราก็จะเข้าไปที่หมู่บ้านได้อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวลำบากมากเลยตรงนี้นะ
พี่เอกขับรถดีๆหน่อยนะ
ตอนนี้คนนั่งกันมาเยอะหลายคนไงรถก็เลยขับยากหน่อยพี่ฝน
โอ้โหรถหนักมากเลยขึ้นไปบนภูเขาลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
อีกนิดเดียวก็จะขึ้นไปถึงภูเขาด้านบนแล้วนะทุกคนนะ รอแป๊บหนึ่ง
ว่าแต่เพื่อนเราไปไหนกันหมดอ่ะ
เพื่อนเราก็อยู่ในรถนั่นแหละ
พี่ฝนยังมองเห็นไม่เห็นใครสักคน
เขาอยู่บนรถนั่นแหละพี่ฝน
อยู่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอยู่บนรถไง เดี๋ยวขับไปก่อน
อยู่บนรถเหรอ
ใช่ๆเดี๋ยวเลี้ยวออกไปทางนี้
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้
แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปที่หมู่บ้านฮอบบิทน่ะ ถึงแล้วทุกคนลงได้
เดี๋ยวก่อนนะอุโมงค์อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ข้างหน้านั่นไงพี่ฝน
นั่นนะเหรอ
ใช่แล้วนี่แหละอุโมงค์ที่มาทำกันไว้เมื่อกี้ไง
แต่แบบว่ามันดูแปลกๆชอบก่อนนะ
เดินเข้าไปได้เลย เดี๋ยวร่างกายเราก็จะค่อยๆลดขนาดลงไปตามที่ตั้งโปรแกรมไว้เอง
เดี๋ยวก่อนทำไมข้างหน้ามีแสงสว่างด้วยล่ะ
อ๋อ พี่เอกเปิดแสงเอาไว้จะได้รู้ว่าตรงนั้นคือทางออก
เรากำลังจะออกไปนอกอุโมงค์แล้ว
ในที่สุดพวกเราก็ได้ลดขนาดออกมากลายเป็นฮอบบิทแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะ แต่แบบว่าทำไมบอยยังตัวเท่าเดิมน่ะ
จริงด้วยสิ น่าจะไม่ได้ผลกับโบ้นะเนี่ย ทางนี้เลยทุกคน นี่คือบ้านฮอบบิทที่พี่เอกทำเอาไว้ครั้งที่แล้วอ่ะ
ว้าวบ้านฮอบบี้สวยจังเลยนะคะฉันจองบ้านหลังนี้ก็แล้วกันค่ะ
ผอ.อยากจะเป็นคนทำสวน
ฉันขอเป็นคนทำขนมค่ะ
ผมจะไปเป็นอะไรดีล่ะครับเนี่ย อืม ว่าแต่ว่า
ฉันฉันฉันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
โอ้ อาจารย์อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เอง
ฉันอยากจะเป็นนักแสดงฮอบบิทน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ทุกคนกำลังจะสนุกใหญ่เลยงั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องให้ทุกคนนะจองบ้านกันก่อนหรือเปล่า
ทุกคนจองที่อยู่อาศัยเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวเพจก็จะเดินดูตามบ้านนะ โอ้ตรงนี้ทำอะไรกันเหรอ
คือว่าฉันจองบ้านหลังนี้ก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวพวกเราจะอยู่ที่บ้านหลังนี้นะจ๊ะ แล้วก็ช่วยกันทำงานนะ
วันนี้พวกเราจะมาเป็นฮอบบิทหนึ่งวัน <laughs> สนุกแน่นอนเลยค่ะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกพูดว่าอะไรอ่ะ
โบบอกว่าจริงๆโบก็อยากจะเป็นฮอบบิทเหมือนกัน แต่ว่าย่อตัวไม่ได้ งั้นก็เป็นโบเหมือนเดิมแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้เราเป็นแค่หนึ่งวันเท่านั้นเอง
ลองไปดูสิ นี่พี่สาวคนสวย อุตส่าห์ไม่เดินข้ามถนนแล้วมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
คือว่าเดี๋ยวอยากจะขอรบกวนให้สร้างทางม้าลายข้างหน้าบ้านให้หน่อยนะคะ
ฮะ ให้ผมสร้างทางม้าลายหน้าหมู่บ้านฮอบบิทเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วฉันจะได้เดินข้ามถนนตรงหน้าบ้านฮอบบิทตรงนี้แหละค่ะ
ก็ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีรถวิ่งอยู่นะแถวเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
มาดูท่านผอ.กันดีกว่า นี่สิขยันสุด ฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวฉันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ทดลองอยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะดูท่าทางน่าจะสนุกดี
น่าจะมีเรื่องอะไรให้ทำได้เยอะแยะเลยนะครับที่หมู่บ้านเนี่ย
มีเรื่องให้ทำเยอะแยะแต่ฉันก็สู้เขาคนนั้นไม่ได้หรอก
ฮึบฮึบฮึบโอ้สนุกจังเลย ฉันอยากมาทำสวนแบบนี้นานแล้วเดินทุกวันเมื่อยด้วยนะ
คุณผอ.เนี่ยก็ชอบทำสวนดอกไม้มากเลยพอมาเจอที่นี่มีดอกไม้เยอะๆนะเขาก็ชอบใหญ่เลย
น่าอิจฉาท่านผอ.จังเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะตอนนี้นะคะฉันมีความใฝ่ฝันอยู่อย่างหนึ่งฉันจะไปทำขนมนะคะ
ฉันเองก็อยากทำขนมนะ แต่ฉันทำไม่เป็น เราไปทำอะไรกันดีนะมามิจัง
งั้นเดี๋ยวฉันนะนะจะช่วยเธอฝึกซ้อมเป็นนักแสดงให้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
ก็ดีนะ
โอ้โหดูนี่สิมีตู้เย็นด้วยที่บ้านฉันน่ะนะมีตู้เย็นเหมือนกันแต่ไม่เท่านี้เลยนะเธอ
อืม เวลาเราเหนื่อยเราก็มานั่งดูหนังได้เหรอ แบบนี้ก็ดีนะหมู่บ้านฮอบบิทเงียบสงบด้วย ดีจังเลย มีหนังให้ดู เหมือนกับว่าทุกคนจะสนุกสนานกันใหญ่เลยนะพี่ฝนนะ
ใช่แต่แบบว่าวันนี้เรามาอยู่ได้แค่หนึ่งวันเท่านั้นว่าแต่อุโมงค์อันนั้นยังใช้งานได้อยู่ใช่หรือเปล่า
ก็ต้องใช้งานได้อยู่แล้ว แบตเตอรี่พอหรือเปล่าครับท่านรองอาจารย์ใหญ่
ฉันไม่ได้ชาร์จแบตมา
อ้าว ทำไงล่ะทีนี้